สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนนะครับ รู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุน เศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกครับ ติดตามไปพร้อมกันทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภา เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีนะครับ ที พี ที วี ทีวีดิจิทัล ช่อง สิบ กับสื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนครับ พร้อมกับช่องทางออนไลน์นะครับ ที่เว็บไซต์ TPchannel ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชัน TPchannel ด้วยครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผมครับ นันทคมประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ พร้อมกับนักวิเคราะห์การลงทุน สัปดาห์นี้พบกับอาจารย์ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ สวัสดีครับ อาจารย์ณัฐครับ
ครับผมครับคุณเป็นครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับช่วงนี้หลายคนรู้สึกได้นะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ อืม
หุ้นตกหนัก
ครับ
นะข่าวร้ายมากันรัว
ใช่ครับ
น้ำมันที่เคยเติมรถเดิมเอ๊ะเต็มถังพันหนึ่งตอนนี้ทำไมเป็นพันสอง
อ่า ครับ ขยับขึ้นมาอีกแล้ว
นะ ชัดเลย
ทอง ทองก็ปรับขึ้นมาอีก
ทองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าโอ้โหเรื่องต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสงครามเศรษฐกิจนะสงครามการค้า
ครับ ครับ อืม
ในตะวันออกกลางก็ตุ้มตามอะไรกันขึ้นมาอีก
อ๋ออิสราเอลกับทางอิหร่าน
ครับ
ที่อิสราเอลบุกโจมตีอิหร่าน
ครับ ฮะ
แบบไม่ทันตั้งตัว
ครับ
มีการใช้ขีปนาวุธ มีการใช้โดรน
อืม
ใช้อาวุธเข้าไปโจมตี
ใช่แล้วก็
เห็นว่าเสียหายกันเยอะ
กลัวว่าโลกแทรกอีกเนี่ยมหาอำนาจอเมริกาจะเข้าไปแทรกไหม
ครับ อา ครับ
ไหนมาใกล้ๆบ้านเราเอาพิพาทเขตแดน
โอ้โฮอันนี้ อันนี้เรื่องใหญ่สำหรับการเมืองประเทศไทย
ฝั่งตะวันออกฝั่งไทยกัมพูชา
ครับ
ดูเหมือนตอนแรกว่าปรับกำลังยังไม่ถอนกำลัง
มีการปรับเปลี่ยนกำลังกันขยับเวลงเวลาเปิดด่านปิดด่านอะไรกัน
เออ เออ เหมือนจะเรียบร้อยสงบ
อ่า มีการถอยกำลังออกจากกันแต่มันมีจุด
ครับ ฮะ
จุดที่เรียกว่าจุดพีคเลยจริงๆ
โอ้เปรี้ยงปร้างกันเข้ามาอีกเมื่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ครับ ครับ
จนถึงขั้นว่าโอ้โหจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ไหม
ครับ อ๋อก็เป็นกรณีที่คลิปเสียงของท่านนายกที่หลุดออกมา
เออ ครับ ครับ
ตรงนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศของการลงทุนมันดูแบบ
ฮะ
โอ้โหยิ่ง
อย่างที่ว่าเนี่ยก็
รู้สึกว่าหนักไปอีกนะฮะ
มันก็แคนนอนกลับมาที่เล่าให้ฟังเอ้าทำไมอยู่ดีๆน้ำมันแพงกันขึ้นมาขนาดนี้ทำไมหุ้นตกกันขนาดนี้ทองคำขึ้นกันขนาดนี้เดี๋ยววันนี้มาลงรายละเอียดกันครับ
ครับ ครับ ใช่ ครับโดย ครับ โดยเฉพาะหุ้นไทยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
เปิดตลาดมาเราก็ซึมซับรับทราบข่าวสารในเรื่องของ
อืมอืม
อ่า สงครามตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
วันจันทร์เปิดตลาดมาก็ลบไป แปด จุด
อืม
ตลอดทั้งสัปดาห์ติดลบแทบทุกวันเลยนะครับแล้วมันหนักสุดเนี่ยดูจะเป็นวันที่
อืม ครับ
สิบเก้า มิถุนายน
วันคลิปหลุดนะ
ครับ วันที่มีคลิปเสียงหลุดลบลงไป
<laughs>
ยี่สิบ กว่าจุด
ครับ
นะฮะก็ถือว่า
วันรุ่งขึ้นนี่หนักกว่านั้นนะ
อ่า
ยี่สิบห้าจุดนะ
อ่า ยี่สิบห้า จุดนะฮะ
ครับ
ก่อนหน้านั้น สิบเก้า จุด
ครับ
สิบเก้า แล้วอีกวันหนึ่ง ยี่สิบห้าจุด
อืม
โอ้โห ก็เรียกว่า สอง วันติดเนี่ยปาเข้าไปเกือบเป็น สามสิบ กว่าจุด สี่สิบจุดนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เออ ก็ถือว่าหนักทีเดียวครับ บรรยากาศในเรื่องของ สงครามในเรื่องของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไร ช่วงแรกนี้สำหรับรายการนะครับ ในสัปดาห์นี้เรามีทางด้านของกรรมาธิการมาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์พูดคุยกันครับ ได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านนิรัตน์อยู่ภักดีนะครับ ท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศจากทางวุฒิสภา วันนี้ชวนคิดชวนคุยพูดถึงสถานการณ์ในเรื่องของระหว่างประเทศกัน แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกด้วยครับ และตอนนี้ท่านประธานพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สวัสดีครับอาจารย์ครับนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ วันนี้ผมถือโอกาสนิดนึงเปิดเมื่อวานเนี่ยมีการประชุมเริ่มประชุมกรรมาธิการงบประมาณของวุฒิสภานะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วผมก็ได้เป็นกรรมาธิการในคณะนี้นะครับ
ครับ
ก็วันแรกเราก็เลยเชิญหน่วยงานหลักๆ ก็คือสภาพัฒน์นะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม
แล้วก็กระทรวงการคลังสามหน่วยงานมามาให้ภาพรวมทางเศรษฐกิจนะครับ
อืม ดีเลยครับ
เปิดรายการมาทางอาจารย์ก็บอกเลยนะครับ ว่ามันมีแต่เรื่องเป็นไงฮะ
ใช่ครับ
เรื่องหนักๆนะครับ
ครับ เอา เอาเริ่มจาก
ผมก็เลยจะขอเอาเอาเรื่องที่ผมได้ประชุมร่วมกับสามหน่วยงานมาขอ
ครับ อา
ผมขอพูดในเรื่องที่ดีๆดีกว่านะครับ เพื่อให้กำลังใจ
<chuckles>
โอ้เลย
ตลาด
ได้ครับมี
ครับโอ้อุตส่าห์มีข่าวดีประเทศไทยครับ
หุ้นเรานะครับอาจารย์นะครับ
อยากฟัง
ครับ
ครับขอ
ครับท่านประธานครับ เชิญครับ
ขอขอพูดข่าวดีสักนิดหนึ่ง
ครับ
ได้ครับครับ
นะครับ ครับ เปิดมานะครับ เราก็ขอถามภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับ
อืม
ทั้งสามหน่วยงานเนี่ยนะครับ ก็จะตอบตรงกันหมด เพราะว่าการทำแผนงาน จี ดี พี ของเราปกติเนี่ยการทำงบประมาณเนี่ยก็จะทำล่วงหน้ากันเป็นปีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น จี ดี พี ที่วางไว้ก็เฉลี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทั้งปีนะฮะ
อืม ครับ
ปรากฏว่านะครับ มันมีเฉพาะ quarter แรกเท่านั้นเองครับได้สามและคาดว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ย
เหลือเท่าไรครับ?
ทั้งสามหน่วยงานเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ อาจารย์ครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
ครับ
อ่าก็เป็นเรื่องที่
สองสองจุดห้านี่ถือถือ ถือว่าดีกว่าเดิมที่เคยได้ยินกันนะครับ ท่านประธานนะ
ผมผมคิดว่าถ้าขอให้มันได้ สองจุดห้า ผมก็พอใจนะ
ครับ
ครับ
เพราะของเดิมเนี่ยพูดกันว่าต่ำกว่าสองแล้วนะฮะ
ทางในในสามเรื่องนี่นะครับ นะครับ
อืม
ใช่ไหมครับท่านประธานครับ
ครับจริงๆ
ครับ
ก็เป็นต่ำกว่าสองครับ
ครับ
นะครับทางทางผมเองซึ่งก็คือในอดีตก็เคยเป็นวุฒิสมาชิกเมื่อเลือกตั้งตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็อยู่ในกรรมาธิการการเงินการคลังของวุฒิสภานะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นเลขาของกรรมาธิการงบประมาณมาทั้งหมดหกปี
อื
<laughs> ก็
ม ครับ
ก็พอดีพอเข้ามาพอเข้ามาปีนี้ก็เลยมาจะใช้วิชาเดิมก็คือทำอย่างไรเราแก้ปัญหาจากต้มยำกุ้งนะฮะเราฟื้นมาได้
อืม
ครับ
นะครับ แล้วปีนี้ก็อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับ ทั้งเรื่องต่างประเทศนะฮะทั้งเรื่องในประเทศ เอาเอาเรื่องดีๆก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
เรื่องแรกนะครับเราเรามีการพูดคุยกันในเรื่องของความขัดแย้งโดยเฉพาะในตะวันออกกลางเรื่องน้ำมันนะครับ
อืมครับผม
ก็เป็นห่วงว่า ถ้ายังไม่มีจบนะถ้ามีการสู้รบกันต่อเนื่องเนี่ยราคาน้ำมันก็จะสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ผมคิดว่าไม่เฉพาะประเทศไทยแล้วครับนะครับทั่วไปที่เป็นนำเข้าน้ำมันนะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าจุดแข็งของประเทศไทยเราคือในต่างประเทศเนี่ยทั่วๆไปจะไม่มีก็คือเงินทุนสำรองครับนะครับ
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยแจ้งว่านะครับตอนนี้เรามีเงินทุนสำรองนับมาเมื่อถึงเดือนเมษายนนี่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ล้านเหรียญนะครับ
อืม
ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ในอันดับประมาณอันดับสิบของของของทั้งโลกนะครับ
ก็เรียกว่าแข็งแกร่งมีเยอะมีหน้าตักเยอะของเราครับ
เพียง ครับมีเยอะ แต่ดูอาจจะไม่มากอันดับสิบแต่ถ้าเทียบกับ
อืม
จี ดี พี แล้วประเทศไทยนี่ถือว่ามีเงินทุนสำรองมากกว่ามากกว่า จี ดี พี นะครับเป็นเป็นถ้าเป็นสัดส่วนนะถือว่าเป็นอันดับอันดับหนึ่งอันดับสองเลยครับอาจารย์ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอวิกฤตเรื่องราคาน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยนะฮะเราเนี่ยมีเงินเงินทุนสำรองที่จะจ่ายค่าค่าน้ำมันได้ได้อ่าครับไม่น่าห่วงครับอาจารย์ครับนะครับ
หน้า หน้าตักเยอะ ครับ ครับ
อืม
แล้วเรื่องที่สองนะครับ
ครับ
ก็ก็มาดูว่าในในตัวหลักทางด้าน การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยนะครับตัวที่ขาดดุลก็คือตัวการค้าครับอาจารย์
ครับ
แต่ตัวที่ยังมีเกินดุลอยู่ก็คือทางด้านบริการนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาเมื่อสักสี่สี่เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็ยังมาถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังเกินดุลอยู่แต่คาดว่าถ้านักท่องเที่ยวยังยังยังไม่ไม่ไม่กลับมาหรือยังไม่เป็นตามคาดก็ปีนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็คาดว่าเราจะเกินดุลไม่มากนะครับ
อืม
นะครับเอาว่าเกินดุลไม่มากเนี่ยนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าเงินทุนสำรองเก่าเรามีอยู่นี่ก็กระชื่น
ครับ
อืม
ใจไปไปไปอีกขั้นหนึ่งครับอาจารย์
ฟังจากท่านประธานกรรมาธิการแล้วเนี่ยมีข้อโชคดีสองเรื่องที่ที่ผมจะแกะรหัสให้ฟังคุณปิ้นท่านผู้ชม
ครับ ครับครับครับ
ครับ
เมืองไทยเราเวลานี้กลัวกลัวว่าเศรษฐกิจจะล่มเหมือนปี สี่สิบ
อืม
พูดง่ายๆในใจคนกลัวเวลาเนี้ย
ครับ
เหตุการณ์ที่สำคัญในปี สี่สิบ ที่เรียกกันว่าฟองสบู่ต้มยำกุ้งแตกนี่มีสองเรื่องนะ
ครับ
หนึ่งเงินหน้าตักของเราคือปริมาณเงินทุนสำรองเนี่ยพร่อง
อืม ครับ
แทบจะไม่เหลือ
อืม
ตอนนี้ท่านประธานนิรัตน์เนี่ยบอกว่าของเรานี่อันดับหนึ่งอันดับสองของโลกถ้าเปรียบเทียบกับ จี ดี พี เรื่องที่สองก็คือว่าขาดดุลบัญชีเดินสะพัดในปี สี่สิบ
ครับ
ฟองสบู่แตกแต่ตอนนี้เราได้ดุล
อืม อืม
นะครับแม้ว่าเอาละดุลบริการอาจจะน้อยลงถ้า
ครับ
ถ้าท่องเที่ยวเพลาลงเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะก็เป็นข่าวดีประเทศไทยครับท่านประธานครับผมครับน่า
ครับผม
ครับ
ยินดีครับผมครับครับ
ครับครับผมครับ
ครับ เป็นในประการต่อมาล่ะครับท่านประธานครับ ที่บอกว่าจะมี มีเรื่องข่าวดีอีก
คือ
อีกเรื่องหนึ่ง สาม อัน
ครับเรื่องเรื่องเรื่องที่สามเนี่ยนะครับก็ต้องต้องต้องเรียนนะครับว่าเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ผมผมเพิ่งกลับมาจากอิตาลีเมื่อมาสักเดือนที่แล้วนะครับ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวในอิตาลีเนี่ยนะครับ มาก จนล้นประเทศครับ
ครับ
ครับ
ก็ก็ได้ ก็ได้พบกับท่านทูตของอิตาลีประจำประเทศไทยก็ถามท่านว่าเหตุผลที่การท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
นะฮะที่มัน มันดีเพราะอะไรท่านก็บอกว่าเหตุผลอาจจะมีเรื่องนึงนะฮะ ก็คือในอันนี้ของต่างประเทศสั้นๆนะครับ
ครับ
ครับ
นะคนยุโรปเนี่ยเข้ามาเรื่องของโป๊ปที่ที่ท่าน สิ้นพระชนม์ไปแล้วก็เรื่องที่สองคือคนไม่ไปที่อเมริกานะครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ท่านก็ชมว่านะครับท่านก็บอกว่าเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ เมื่อเกิดความขัดแย้งนะฮะไม่ว่าโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
ประเทศหนึ่งที่คนคนรวยเนี่ยนะอยากมาอยู่ก็คือประเทศไทย ครับ
อืม
อืมครับ
นี่นี่นี่คือข้อดีอันหนึ่งซึ่งซึ่งท่านทูตอิตาลีท่านเล่าให้ฟังว่าขนาดผมอยู่อยู่อิตาลีเองผมยังอยากจะมาเป็นไงฮะ
ครับ
อืม
มาอยู่เมืองไทยนะครับนี่ครับ เรื่องที่สองเรื่องเรื่องนี้นะครับเผอิญว่ามีท่านทูตจากสโลวักนะครับท่านก็หมดวาระท่านก็เลยมาเยี่ยมประธานวุฒินะครับเพื่อเยี่ยมอำลานะครับ
ครับ
ท่านก็พูดอยู่เรื่องเดียวนี่นะครับว่าการที่คนต่างประเทศเนี่ยนะนะฮะเขาชอบมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเพราะเราเป็นเป็นมิตรนะแล้วก็เป็นกลางทางด้าน
อื ม
การเมืองนะครับคือเราไม่ไปขัดแย้งกับใคร
ครับ
เพราะฉะนั้น นักธุรกิจหรือคนมีเงินเนี่ยถ้าเป้าหมายอันดับหนึ่งอาจจะเป็นทางด้าน สิงคโปร์ถ้าถ้าเอเชียแล้วนะสิงคโปร์นะครับหรือแม้ก็ดูไบ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของราคาเรื่องของ
อืม
ระดับรองลงมานิดนึงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เขาต้องการมากที่ผม คือเท่าที่ฟังดูในสามเรื่องเนี่ยเพียงแต่ว่าเราจะเอาสามเรื่องที่เรา ได้เปรียบเนี่ยมาทำให้มันเกิดประโยชน์หรือเปล่าในในสภาวะนี้อาจารย์ช่วย
อืม
อืม
ต่อยอดให้ผมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
ครับ
เป็นเป็นเป็นประเด็นที่ที่น่าสนใจมากนะครับท่านประธานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้
ครับผม
ดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดนะในเรื่องของปริมาณ reserve ของเราที่ว่าติดอันดับต้นๆของโลก
ครับผม
ครับ
แล้วก็ประการสำคัญอันสุดท้ายที่ท่านว่าเนี่ยผมว่าสำคัญสุดนะ
ครับ ครับ
เป็นเมืองเป็นประเทศที่น่าอยู่
อา ยังมีเสน่ห์ตรงนี้
ครับ
เออในภาวะที่วิกฤต
นะครับ ครับ
สงครสงครามเลยเวลานี้มาอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยนะ
ครับ ใช่ ครับ
ครับ
อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับต้องถาม
ครับผมครับผม
ถามท่านประธานเพิ่มเติมต่อครับ
ครับ
ในส่วนของ
ครับผม
เอ่อ ศึกสงครามที่เกิดขึ้นอย่างตะวันออกกลางนะครับ ส่งผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอน สงครามการค้าก็มีอยู่
ครับ
แต่ ณ ตอนนี้ครับ เรื่องของสถานการณ์การเมืองในประเทศ เรื่องของการพิพาทกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างไรบ้างครับตรงนี้
ครับ ก็ก็เรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่าเอาเรื่องกัมพูชาดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
เรื่องกัมพูชาเนี่ยเราเราต้องเข้าใจนะครับว่า เราเป็นประเทศ อ่าเป็นประเทศที่ใหญ่เขาในกลุ่มสิบประเทศนะครับกัมพูชานี่เพิ่งเข้ามาอยู่ในอาเซียนเราเป็นประเทศสุดท้ายในในในสิบประเทศนะครับอ่า
ครับ อืม
ก่อนติมอร์นิดนึงครับเป็นประเทศที่สิบตอนนี้เรามีติมอร์ เพราะฉะนั้นการเมืองเราเนี่ยเราเป็นพี่ใหญ่เนี่ยนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเราเราเนี่ยนะฮะถ้ามีความขัดแย้งเนี่ยเราจะ เสียกับเสมอตัวนะครับ
ครับ อ๋อ
กัมพูชาเนี่ยเขาจะมีแต่ได้กับเสมอตัวนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องนี้ก็อาจจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศหรือรัฐบาลเนี่ยอาจจะไม่อาจจะเน้นไปทางด้านเจรจานะครับ
ครับ
คราวนี้เรื่องเศรษฐกิจเนื่องจากกัมพูชากับเราเนี่ยจริงๆแล้วก็เกินดุลกัมพูชาอยู่ปีละประมาณ หนึ่งหมื่นล้านเหรียญนะครับแต่ว่าถือถือว่าไม่มากไม่มากเอ่อไม่ไม่ เอ่อ มูลค่าค้าขายไม่มากครับเพราะฉะนั้นมีประเด็นไม่ว่าจะมีการ ตัดการค้าไปเนี่ยก็ไม่กระทบกับเศรษฐกิจเรามากนักนะครับซึ่งผมว่า
อืม ครับ
จริงๆแล้วปัญหานี้เป็นปัญหาการเมืองของกัมพูชาเพราะว่า มันมีบริษัทอันนี้ผมผมขอไม่ไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันนะครับ
ครับ
เป็นบริษัทขนาดใหญ่ของเราที่ไปลงทุนกับกัมพูชาซึ่งมาเล่าให้ผมฟังว่า อันนี้เขาต้องถอนการลงทุนมานะครับเพราะว่า
อืม
ปัญหาในกัมพูชาเสร็จแล้วผมก็ถามอถอนมาแล้วสำนักงานล่ะเขาบอกว่าฝ่ายค้านกัมพูชาเนี่ย เอาไปทำเป็นสำนักงาน
ครับ
ฝ่ายค้านทางการเมืองก็แสดงว่า
อืม
ณวันนี้เนี่ย ฝ่ายค้านทางการเมืองทางกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสียงที่เป็นไงฮะ เสียงทางด้านการเมืองที่ค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมจากประชาชนเสร็จแล้วรัฐบาลเองเนี่ยฮะซึ่งครอง ครองประเทศกัมพูชามาสี่สิบกว่าปีเนี่ยนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ฮะทางการเมืองเนี่ย
อืม
ถ้าการปกครองมาสี่สิบปีแล้วถ้าไม่สามารถนำระบบเศรษฐกิจให้ให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดีได้เนี่ย
อืม
จะอยู่ยากครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องการเมืองของกัมพูชา
อืม ครับ
โดยอาศัยไทยเราเป็นไงฮะ เป็นคู่
อืม
อืม
เขาเรียกคู่คู่กรณีนะครับอันนี้ไม่ไม่น่าห่วงครับไม่น่าห่วงผมคิดว่า
อืม
อีกไม่นานกัมพูชาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและก็ความสัมพันธ์ของเรากับกัมพูชาที่ ที่ขัดแย้งกันมาก็คงจะจะจบแล้วก็ มุ่งเน้นทำการค้ากันต่อไปแต่ระหว่างนี้ผมว่าก็ต้องให้ให้เวลากับทาง ฝ่ายความมั่นคงของเรานะครับเพราะถ้าไปไปเดินมากเรื่องก็ก็จะทำให้การแก้ปัญหาเรายิ่งยุ่งยากกรรมาธิการต่างประเทศผมก็พยายาม
ครับ อืม ครับ
ไม่ไม่ออกมา มา มาให้ ให้ข้อมูลมากนักมาให้ให้เหตุผลเพราะว่าเราอยากให้เวลากับ
อืม ครับ
หน่วยงานราชการของเราได้ทำงานเต็มที่ไม่น่าห่วงครับเศรษฐกิจไม่น่าห่วงครับ
อ๋อ ครับ
ครับอาจารย์ครับช่วยช่วยต่อยอดครับผม
ครับผมครับก็ก็ผมผมคิดว่าเรื่องสำคัญมากนะ
ครับ
คือเวลาคนพูดเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยมักจะไปมองแต่ ปอยเปต
ครับ
ตลาดอะไร เกลืออะไรนะ
อา ตลาดโรงเกลืออะไร
เออ
ตลาดนา
นั่นนะครับ
ประมาณนี้
เกลือครับนาเกลือ
คนมองในเรื่องของ
ครับ
ของการค้าชายแดนแต่ความจริงแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยบริษัทใหญ่ๆของเราเนี่ย
ครับ อืม
ไปทำมาค้าขายอยู่ในกัมพูชาเยอะมาก
อืม
อ่ะปตท
เยอะเยอะเยอะมากครับอาจารย์ครับ
ปั๊มปตท
ครับ
ซี พี ซี พี อ
อ๋อ
เอ่อแม้กระทั่ง
ครับ
คาราบาวกรุ๊ป
ครับ
ครับครับ
เอ่ออะไรต่างๆพวกนี้ลองไปดูในพนมเปญนะ
ครับ
ครับ
เป็นบริษัทคนไทยเต็มไป
ครับ
อ๋อเป็นบริษัทมหาชนทั้งนั้นเลย
หมด นะฮะก็คือหยิกเล็บเจ็บเนื้อนะของเราเนี่ยผมผมเลยเห็นสอดคล้องกับท่านประธานนิรัตน์ว่าครับว่า
ครับ อืม ครับ
ครับ
เอ่อเอาละเรื่องของ ปกป้องเอกราชอธิปไตยของเราบูรณภาพเหนือดินแดนก็ต้องทำ
ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นหน่วยงานความมั่นคงเขาทำไป
เราก็ต้องทำครับอาจารย์ครับครับครับถูกต้อง ครับ
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็เดินในแนวทางที่ว่า แบบถ้าถ้ามีเรื่องกันอย่างที่ว่าเนี่ยเราประเทศใหญ่
ครับ
เออ
ครับ
แล้วก็เราไปมีผลประโยชน์ในเศรษฐกิจอยู่ในนั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่ตลาดโรงเกลือนะพูดง่ายๆนะ
ครับ
ครับ
อันนั้นเมื่อห้าสิบปีที่
ครับ
อ
แล้ว
ครับครับครับ
า
ครับผมครับต้อง
ครับ
ครับ
พิจารณาครับ
ครับ ในช่วงท้ายนี้ครับท่านประธานมีอะไรเสริมครับผม
คือ
เมื่อสักครู่
ผมผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องไทยกับกัมพูชาเนี่ยผมว่าในระยะยาวเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อการเมืองเนี่ยเขาไม่สามารถฝืนกระแสความต้องการของประชาชนต้องยอมรับนะครับว่า ประชาชนกัมพูชาเนี่ยสิบหกล้านคนแต่มาทำงานในประเทศไทยเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่ง หนึ่งล้านกว่าคนหนึ่งล้านหกแสนคนเนี่ยเอาว่ารายได้หนึ่งคนเนี่ยคนละแสนก็แปลปีละ
ครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นล้านไม่น้อยนะครับสำหรับเศรษฐกิจกัมพูชา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าระยะยาวเนี่ยนะฮะ เรากับกัมพูชาก็คงกลับมาเป็น อ่ามาเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านที่ดีแล้วก็ค้าขายกันต่อไปแต่ระหว่างนี้ก็ก็ให้ทางการเมืองเขา take action เข้าไปนะครับ
ครับ
ส่วนของเราที่ผมเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องที่ว่า ระบบการศึกษาเราจะมากกว่านะครับอาจารย์ลองวิเคราะห์ระบบการศึกษาให้หน่อยได้ไหมครับ
อืม
ครับผมครับต้องต้องแก้ไขอยู่เยอะอยู่ครับท่านประธานครับจะขอ
ครับ
โอกาสนอกรอบไปนั่งฟังบรีฟจากท่านประธานหน่อยนึงครับในข้อนี้ครับ
ครับ ครับวันวันหลังจะจะเรียนเชิญท่านประธานมาเป็นที่ปรึกษาให้กับกรรมาธิการต่างประเทศทางด้านการลงทุนด้วยนะครับ
ครับผมครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานนิรัตน์ครับ
วันนี้ขอขอขอเชิญผ่านผ่านทางรายการนะครับท่านนะครับท่านอาจารย์นะครับ
ครับ
วันนี้ยังลึกแล้วก็ยังคมอยู่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ที่สำคัญมีข้อมูลใหม่เป็นในทางบวกให้กับประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
มาฝากพวกเราด้วยวันนี้นะครับ
ครับผมครับครับผมครับ
ครับในช่วงท้ายนี้ต้อง
ขอบพระคุณท่านมาก
ต้องขอบพระคุณท่านประธานนะครับ ฝากทิ้งท้ายนิดหนึ่งครับ การทำงานของกรรมาธิการใกล้เปิดสมัยประชุมสมัยสามัญแล้วครับ การทำงานของกรรมาธิการการต่างประเทศวางแนวทางจะอย่างไรต่อไปครับ
ก็เราเราพยายามจะให้หลักนะครับ
ครับ
คือเราพยายามจะให้การทำงานต่างประเทศเราจะทำให้เป็นไพ่สองใบ นะฮะเราคงไม่ให้
ครับ
รัฐบาลอาจจะถือไพ่ใบหนึ่งกรรมาธิการต่างประเทศถืออีกใบหนึ่งนะครับถึงเวลาเล่นก็เรามีไพ่สองใบยังไงเสียเราก็ได้เปรียบนะครับในเรื่องของระหว่างประเทศก็คือยึดหลักตัวนี้แหละครับ
ครับ ครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ลงทุนในตลาดหุ้นอย่าวิตกนะครับช่วงนี้นะครับ
ครับ
<chuckles>
<laughs> ถ้ามีทุนผมว่าเริ่มเก็บผมเองก็เริ่มเก็บแล้วนะครับเนี่ย
ครับ อ๋อครับเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ
เอาละ นะฮะ เป็นเป็น
ครับ
ครับ
มุมที่น่าสนใจโดยเฉพาะตอนที่ท่านทิ้งท้ายนะ
ครับผม ครับ
ครับ
ตัวท่านเริ่มเก็บแล้วนะ
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์ผมเริ่มเก็บแล้วนะครับอาจารย์
ครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านนิรัตน์ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านนิรัตน์
อ่า
อยู่ภักดีครับ ท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของทางวุฒิสภา
เออ
ก็ได้เห็นมุมมองในส่วนของกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับสงครามตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
อิสราเอล อิหร่าน มาจนถึงเรื่องของ
อืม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 
การพิพาทไทยกัมพูชา มาในมุมของอาจารย์ครับ
อืม
การลงทุนในตลาดหุ้น
เออ จริงๆอืม
ช่วงนี้หลายคนรู้สึกแบบใจไม่ดีผมเองยังก็ใจไม่ดีนะครับอาจารย์
ครับ
โดยเฉพาะแบบ
อ่า
มองเห็น มันมืดมนไปหมดตอนนี้ ทั้งเรื่องของการเมืองในประเทศ
เออ
เสถียรภาพของรัฐบาลนะครับ
อืม
ตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็มีการ
ครับ
อ่ะ อย่างภูมิใจไทยก็มีการถอนตัวออกไป
อืมอืมอืม
จะไปอย่างไรต่อการเมืองไทย ปัญหา
เออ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 
ระหว่างประเทศ แล้วก็สงครามการค้าก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์กันเลย
ครับ
ตรงนี้อาจารย์มองอย่างไรครับ
คือผมเห็นสอดคล้องกับท่านประธานวิรัตนะ
ครับ
ก็เออขอไปท่านประธานวิรัตผมเห็นสอดคล้องกับท่าน
ครับ
ก็คือว่าถ้าเป็นผมเป็นส่วนตัวนะ
ครับ
เออ ถ้าผมเป็นส่วนตัวมีหุ้นเวลานี้ผมจะไม่ขายละ
อืม
ถ้ามีเงินสดอยู่
ครับ
ผมก็อาจจะงัดออกจากตู้เซฟดิ
อืม
มาเริ่มเก็บหุ้นแล้วมาช้อนซื้อหุ้นแล้ว
ครับ อืม
เพราะอะไรเพราะ นี่ไงคนอย่างท่านประธานนิรัตน์นี่ก็เริ่มมาซื้อหุ้นแล้ว
ครับ
แล้วไม่ใช่เฉพาะคนแบบท่านประธานนิรัตน์นะมาซื้อหุ้น
ครับ
อ่าคนแบบเสี่ยกลาง ทุกคนรู้จักนี่
อ๋อ ครับ คุณสารัชนะครับ
เออคุณสารัตน์รัตนาวดี
ครับ <chuckles>
<laughs> เออเจ้าของเครือกัลฟ์เนี่ยแล้วก็
ครับ
เอ ไอ เอส Advance เนี่ย แต่อย่างว่าท่านกำลังเยอะท่านซื้อไปห้าพันกว่าล้านอ่ะ
อืม
เออ
ครับ
แล้วถ้าใครมีอยู่สักห้าพันบาทนี่ก็น่าน่าจะมาตามท่านนะ
ครับ
เวลานี้เนี่ยเจ้าของหุ้น ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บริษัทนะ
ครับ
มาซื้อหุ้นตัวเองอยู่ในกระดานเวลานี้
อืม
ที่เขาเรียกโครงการ
ครับ
ซื้อซื้อบนดินเลยนะซื้อถูกกฎหมายซื้อบนโต๊ะเลย
ซื้อก็คือเคาะกระดานซื้อเลย
เออ
ไม่ได้มาซื้อหลังบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ตามหน้านั้นเลย Bid Offer ที่ปรากฏขึ้นมานั้นนะครับ
ตามนั่นเลยคือใครอยากขายพูดง่ายรับ
ครับ
เออเขาเรียกว่าโครงการ Treasury Stock หรือว่าโครงการซื้อหุ้นคืน
อืม ครับ
ทำไมเขาซื้อหุ้นคืนเพราะเขารู้สึกว่าแบบหุ้นในกระดานเวลานี้มันลงมาถูกมาก
ถูกมาก ผลประกอบการก็ดีใช่ไหมครับ
เออ ใช่เออ
อืม
อันนี้ถือว่าแบบเจ้าของส่งสัญญาณนะคือคือ
ครับ
คงไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเจ้าของก็อย่างเสี่ยกลางเนี้ย
ครับ
อ่าแต่ว่าเสี่ยกลางคนเดียวได้ซื้อไปห้าพันกว่าล้านนะ แล้วก็มีบริษัทอยู่ในตลาดหุ้นไทยประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบบริษัทนะ
อืม ครับ อา
กำลังซื้อหุ้นอยู่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอีกประการหนึ่งคือว่า หุ้นเวลานี้ถูกกันเกลื่อนเลยในตลาดหุ้นไทยเนี่ยประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มูลค่าเนี่ยต่ำกว่าหน้าตั๋ว ที่เรียกกันว่า book value เนี่ย
ครับ
เวลาเนี้ย
อืม
แล้วเพราะอะไรทำไมมันถูกอย่างนี้เพราะว่าแบบปัญหาในเรื่องของสภาพแวดล้อมปัจจัยภายนอกกระทบเยอะนี่ที่คุณปินที่เราคุยกันวันนี้
อืมครับ
สงครามการค้า
ครับ
สงครามตะวันออกกลางอิสราเอล
โอ้โฮตอนนี้นักลงทุน
เออ
จินตนาการไปไกลแล้วนะครับ
เออ
อาจจะหลุด พัน จุดหรือเปล่า
เออ
บริษัทที่มีอยู่จะปิดตัวไหมนะครับ
เออ
เงินจะหายไปหรือเปล่าก็กลัวกันไปหมดเลยนะครับ
ครับ วิธีที่จะดูดูไม่ยาก
ครับ
ผมแนะนำให้ดูนะเข้าไปเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอยากจะรู้จักบริษัทไหนบริษัท
ครับ
เอ็กซ์ วาย แซดบริษัท
ครับ
เอ บี ซี ดี
อืม
เคาะเข้าไปดูนะมันมีอันนึงนะอยู่มุมขวาสุดเนี่ยเขาเรียก fact sheet
อา
เออเคาะดูตรงนั้นนะเขามีบอก
ครับอ๋อ
เออเขามีบอกว่าบริษัทไหนหนี้เท่าไหร่มีทรัพย์สินมีเงินทองอยู่เท่าไหร่เงินสดในมือมีไหม
อา อ๋อ ครับ
กำไรสะสมหรือเป็นขาดทุนสะสมนะครับแล้วก็หนี้สินต่อทุนเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่มีแสดงหมด
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเออบริษัทไหนเนี่ยมีเงินสดในมือเยอะมีกำไรสะสมในมือเยอะ
อืม ครับ
แล้วก็ราคาหุ้นถูกกันไปเยอะแล้วแล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่งที่ผมให้มาเพิ่มเติมวันนี้นะ
อืม ครับ
บริษัทไหนเจ้าของกำลังซื้อหุ้นคืนอยู่
อ๋อ จุดสังเกตตรงนี้เลยนะครับ
เออเขามีรายงานตลอดว่าเนี่ยกำลังซื้อหุ้นคืนอยู่
ครับ อา
ก็คิดดูมันไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเจ้าของหรอก
ครับ
ก็แสดงว่าเขามองว่ามันถูกเขาเขาถึงซื้ออย่างนี้นะแล้วก็ในส่วนของสภาพแวดล้อมเรื่องสงครามสงครามอย่างเรื่องของสงครามเศรษฐกิจการค้าเนี่ยเวลาอีกไม่นานนี่วันที่เก้าเองเนี่ย
อืม ครับ ครับ ใช่ กรกฎานี้นะครับ
วันเออก็ก็เป็น deadline แล้ว
ก็จะครบ ครบ เก้าสิบ วันสงครามการค้า
นะครับแต่ดูมีแนวโน้มว่าน่าจะตกลงมาคุยกันรู้เรื่องนะ
ครับ อา
คือไอ้ที่เคยบอกว่าจะขึ้นภาษีกันโอ้โห
ครับ
เป็นแบบขูดรีดขูดเนื้อกันก็เริ่มลดกันลงมาแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
เอ่อเรื่องของเอ่อสงครามอิสราเอลอิหร่านก็เห็นทางอเมริกาเนี่ยบอกว่าอ้าวให้เวลาสองอาทิตย์
ครับ
ก็แสดงว่านับไปนับมาไปใกล้ๆกับสงครามเศรษฐกิจนะ
อืม
ของเราเองข้อพิพาทเขตแดนจนกระทั่งบานปลายมาเป็นปัญหาภายในบ้านในเมือง
ครับ ครับ
ดูเหมือนว่าจบแล้วจบไปด้วย
จบนะครับแต่
<laughs> จบไปแล้ว
ล่าสุดนี้เรื่องของการลงถนน เรื่องของม็อบอะไรจะมานี่ จะมีผลไหมครับ?
ก็ก็ก็คงจะมีลูกตามมาแต่เป็นปกติในระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีวันก่อนนะท่านนายกรัฐมนตรีแถลงอยู่ทำเนียบ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ไปดูสิว่าใครยืนเป็นแบ็คพิงอยู่ข้างหลังผบสูงสุด
อืม ครับ
ผบทหารบก
อืม ครับ
ผบตำรวจ
อา
<laughs> แสดงว่าเอ๊ะยังแข็งอยู่
ยังแข็ง มีความมั่นคง
อ่ะ
ในเรื่องของการแทรกแซงเรื่องของอะไรอย่างอื่นที่เป็นอุบัติเหตุทางการเมืองน่าจะไม่มี
ครับ เออ
ใช่ไหมครับ
น่าจะยังไม่มีเพราะว่า
ครับ
ยังได้รับการสนับสนุน back up อย่างนี้อยู่แต่ว่าเอาละเรื่องการเมืองบนท้องถนนความเห็นไม่ตรงกัน
ครับ อืม
อะไรต่างๆเนี่ยเป็นปกติในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาที่ไม่มีเดี๋ยวเอ๊ะรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างไหมใช่ไหม
อืมครับ ๆ
ก็ก็ก็ต้องมีรูระบายอะไรกันในในลักษณะนั้นส่วนในเรื่องของกัมพูชาที่ผมเห็นสอดสอดคล้องกับท่านประธานนิรัตน์
ครับ
ก็คือว่า คือไหนๆก็เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วยกรั้วหนีก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องอยู่กันไปอ่ะ
อืม
นะครับก็คือว่าถ้าปรองดองกันได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการขายแต่เอาละเรื่องของการปกป้องอธิปไตยของเราก็ต้องแสดงจุดยืนให้
ครับ อืม ครับ
เข้มแข็งให้เด็ดขาดด้วยครับผมครับ
ครับได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ดรณัฐวุฒิครับ
ครับผมครับ
ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับกับรายการท่องโลกลงทุนในสัปดาห์นี้ครับ เรื่องราวที่กำลังเกาะติดสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสงครามที่ตะวันออกกลางแล้วก็การเมืองในประเทศ เป็นมุมมองนะครับจากทั้งสองท่านเลยนะครับ ท่านประธานกรรมาธิการการต่างประเทศด้วย แล้วก็อาจารย์ดรณัฐวุฒินักวิเคราะห์การลงทุนด้วยครับ สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจลงทุนในช่วงเวลานี้ครับ เวลาหมดแล้วเรามีข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้มอบให้กับคุณนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่าน ทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภาครับ สำหรับวันนี้ผมนันทคมประสาทพรพร้อมกับอาจารย์ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นจำกัด เราสองคนลาไปก่อนครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด TPchannel